สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับมือนี้พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาที่บ้านพ่อแต้มนะครับผมถามกันเขามาหลายนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับผมหลักสิบล่างพ่อแต้มนะครับ หกนะครับสิบแปดงวดแล้วงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบเก้า หกหลักสิบล่างนะครับหลักหน่วย ถ้าจับคู่ก็หกสามนะครับชุดบน นะครับพ่อแต้มให้วิ่งเจ็ดกับเก้ามาเก้าจับคู่เก้าหนึ่งหลักร้อยห้ากับหกนะครับ ถ้าจับหลักร้อยใส่ก็จะได้ห้าเก้าหนึ่งนะครับสามตัวเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง นะครับผม เอฟ ซี ถามคำมาหลายงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มนะพี่น้องนะครับจังเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกัน นะครับชุดบนนะครับผมหลักกับชุดล่างน้ำนะพี่น้องเนาะ หลักหลักสิบล่างนี่ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับหลักสิบล่างก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ อยู่หน้าบ้านพ่อเพิ่นแล้วครับผมเอาเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกันครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ
ประมาณนี้เนี่ย
พ่อเพิ่นมักอ่ากาแฟก็ได้แต่กาแฟแล้วมาฝากพ่อเพิ่น
โอ้
ครับพ่อครับผมพ่อขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณอะไรขอบคุณอะไร
อ่ะครับผม
โชคมันโอ้
<laughs>
เราไว้มือจะฟังก็เศร้ามากได้หลายมือแล้ว
อย่างคืออย่างคือคือ
ท้อง ท้องบ่ดี
โอ้
ท้องบ่ดี
โอ้ย
เซากาแฟ
มันก็มีส่วนนั่นล่ะเพราะว่าเฮากินแต่กาแฟหลายเขาบ่กินบัดนี้
อืม โอ้
กระเพาะ
ท้อง
กระเพาะ
บอกว่าเพิ่นเป็นพันล่ะซื้อยามากินื
อืม อ ม
ค่ะ
อืม
อืม
ท่านผู้ชมเอา งวดที่ผ่านมาเอาพี่น้องชุดบนเนี่ยถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เอฟ ซี เห็นไหมครับพอแต้มจับให้ตาเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ ถ้าจับห้าหลักร้อยใส่เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งพี่น้องยังจะเกิดขึ้น เนอะพ่อ ถ้าพ่อจับใส่หาเก้าหนึ่งสามตัวแตกคนนี้พี่น้อง นี่ครับหลักหน่วยของพ่อแต้มบนคือศูนย์หนึ่งสอง นะครับแต่ว่าพอเป็นเด่นเก้ากับเจ็ด
หลักสิบมันหลุดหลักสิบมันก็บ่
ก็ถือ หลักสิบรุด นะครับ
มันไปแล้วพุ่นน่ะ
นี่
ไปหลักร้อยพุ่น
หลักร้อยพ่อเพิ่นจับหลักร้อยเห็นพ่อพี่น้อง
เออหลักร้อยมันมาหลักหน่วยหลักสิบบัน
อ่า สลับกันหลักสิบกับหลักนี่ถ้าพ่อโอ้สามตัว
เออ สลับกัน
แต่ว่าก็สามตัวแตกเลยพ่อแต้ม ถ้าผู้ใดเพิ่นจับใส่มาครับ
อืม
ห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
ว่าละเฮา
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ก็บ่ปฏิเสธละผิดก็คือผิด
<laughs> ผิดก็คือผิดนะพี่น้องเอาแต่ว่าก็ถือว่า
แม่นเฮา แต่ว่ามันก็เลขมันเข้าอยู่เพียงแต่เฮา
แม่น นะครับเนาะ
นั่นบ่ถือคือ
อ่าหลักร้อยกับหลักสิบสลับกันนะพอเนาะเอา
แม่น
ต่องวดท่านผู้ชม
ชุดบนก่อนบ่
ชุดบนก่อนครับ หลักสิบหลัก เอฟ ซี ก็ถามมาหลายที่พอ
หลักสิบล่างเออ
สูตรนั้นก็คือว่าสิบเก้างวดแล้วนะครับเนาะ
เออเขานี่เนาะ
ก็เอาเข้าครับผม เอา
เบิ่งหลักก่อนเนาะ
เบิ่งหลักก่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าอยู่นี่
ครับ
หกเจ็ดแปดนี่ก็เข้าหนึ่งมันเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ
อืม เก้าศูนย์หนึ่งเขาหนึ่งครับ
เออแต่ว่าเบิ่งไว้มันหลายสูตร
ครับ
เออ แต่ว่าสูตรหลักๆก็มีอยู่ อันนี้ก็ไปหลักร้อย
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองเที่ยว
หน่วยล่าง อันนี้ของไอ้
หน่วย หน่วยบนเออนี่หลักหน่วยหลักหน่วยเออเออนี่หลักหน่วย
หน่วยบน หน่วยบน
หลักหน่วยที่งวดที่ผ่านมามันได้ศูนย์
อืม แมน ได้ศูนย์หนึ่งสองนี่
เออศูนย์หนึ่งสองนี่นี่เออ
หน่วยบนได้ศูนย์หนึ่งสอง
เขียนไว้อยู่
ครับผมหน่วยบน
หน่วยบน
อืม งวดนี้สามสี่ห้าที่ว่า
เอองวดนี้ได้สามสี่ห้า
หน่วยกับแมนเด้อครับผม
เออหลักหน่วยแม่นหลักสิบมันหลุด
อืม หลักหน่วยแม่นหลุดแต่หลักสิบกับสลับกับหลักร้อยเท่านั้น
มานี่หลักเนี่ย อันนี้หลักสิบ
ครับ
เห็นปะ
ครับ
สิบบน แต่ว่าซุ่มนี่เขามาแล้วเก้างวดสิบงวด
ครับ
อันนี้เป็นหลักหน่วยหลักสิบ
หลักหน่วยหลักสิบอ๋อ
เออก็จะเอาสูตรใหม่สูตรหลักสิบมันหลุดหลักหน่วยสูตรเก่า
ครับ อืม หลักหน่วยสูตรเก่าแต่หลักสิบหลักสิบนี่สูตรใหม่
แมน
ครับผม
แต่มันก็แตกต่างกันอยู่เลขมันแตกต่างกันมันน่าสิเข้ามากขึ้นสีงวดนี้กี่เห็นบ่
ครับ ครับ
กี่มันก็หาหนึ่งกันบ่
ครับ
เอาตามนี้ล่ะ
เอาตามนี้ครับพ่อ ครับผม
ที่สิบหกเนาะ
ครับ
เอาเอาชุดเต็มแล้วเนาะ แต่ว่าก็ตัดไปแล้วล่ะแต่ว่า
ตัดเลยพ่อก็แล้วแต่พ่อครับแล้วแต่พ่อจะลงให้
เออ
ครับผม อืมอ๋อชุด
นี่ มันมันไปได้แค่ได้หน่วยสิบแค่นั้นเด้
ครับอืม
คันคันเขาจะเอาหน่วยหางเนี่ยเขาก็จะตัดออกกันว่า
อ่าอ่าครับพ่อ
เพราะว่าเลขศูนย์นี่มันมันบ่ได้ปักหลัก
ครับ
แต่ว่า เนี่ย งวดก่อนงวดที่ผ่านมาเนาะ คันเขาเบิ่งใส่กันเนี่ย
ครับ
มันก็หน่วยหางลง
ครับ
มันได้หนึ่งกับสองเห็นบ่
ครับ
มันมาส้นหลักหน่วยเนี่ยศูนย์หนึ่งสองศูนย์บ่มีล่ะ
ครับ เหลือหนึ่งกับสอง
แม่น
ครับผม
เออมันก็มาหนึ่งเนาะ
อืม
บัดนี้คันคันจะเฮาเปรียบเทียบใส่กับสูตรนี้บัดนี้
เอาคืองวดที่แล้ว
หกหกกับเจ็ดนี่ หกกับเจ็ดมันสิมาส้นอยู่หลักสิบแม่นบ่
ครับ
มันสิบ่มีแปดล่ะ
ครับ ก็เหลือแค่หกคู่คือเก่าก็ได้พ่อ
เหลือหกคู่
ครับผม
เออเอาหกคู่เนาะเอาหกกับเจ็ดเนาะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าอันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดดอก อันมี เอฟ ซี อันโทรมาหา
ครับ
ขออันนั้นเบอร์โทรบ่าวเฒ่าแน่ว่าซั่น
ครับพ่อ
อืม บ่ไทยยิง
<laughs>
นกเขาก็ฮ้องดีแท้
หกกับเจ็ด
เมื่อกี้หลักหน่วยมันได้สามสี่ห้าเนาะ
ครับ
มักนำบ่
ผมมันมักไอ้ มักอยู่ที่ติดหาเนี่ยพ่อ
เฮาก็
หาเจ็ดนี่แล้ว
อันนี้ก็ไปตามสูตรเนาะเฮาตามสูตรเนาะเฮาก็
ครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกสาม หกสี่ หกห้า หลักลอยน้ำเลยนะพ่อ ร้อยแสงไตครับอืม
นี่เนาะ
งวดที่แล้วท่านผู้ชม ถ้าจับหลักลอยใส่นะครับเนาะ พอพันจับตาหาเก้าศูนย์จับใส่หาเก้าหนึ่งนี่ครับ อืม สามตัวแตกเด้อครับ <laughs> แต่พอนับบริจับก็เอา ก็คือบ่เข่าละเพิ่นว่า
ครับ
หลักร้อยสามกับสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าหกสามหกสี่หกห้าด้วยครับท่านผู้ชมครับชุดบนหลักร้อยเอาสามกับสี่ใส่
อันนี้ก็ออกแล้วเลยเนาะ
ครับออกแล้ว
อันนี้ก็ออกแล้ว
ครับโอ้แต่ว่างวดนี้ก็มักอยู่ดีพอหกสี่นี่
แม่นมีเอ้า
อืม
มื้อนั้นเขาเจ้ามาขายของ
อืม
งวดมื้อนึงเขาเจ้าได้ห้าพัน
อืม ได้ตัวใดก็พอ
งวดนี้ได้มาแล้ว
ได้มาตัวใด
หกสี่
หกสี่เนี่ยผมยังว่าผมมักอยู่
เออ เอ้า
เออ
ที่มาออกหกสี่ว่า
อ่า
อันนี้เพิ่นมาขายของเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอก
ครับ
ค่ะ
ผมมักอยู่จังว่าพ่อเขียนว่าเอาผมมักย่านพ่อพ่อจะกาผมเนาะหกสามมองแล้วผมมักหกสี่กับเจ็ดห้าแหละในสุดเนี่ย
อืม โลโก้เนาะ
ครับ ท่านผู้ชมผู้ใดสามตัวจับสามกับสี่ใส่ได้พี่น้องเด้อนะครับคืองวดที่แล้วนี่จับหลักร้อยหากับหกใส่นี่ได้ได้สามตัวนะครับเป็นสามตัวนะครับสามตัวโต๊ดนะครับบ่ได้ตรงๆพอแต่มันว่าบ่ได้จับให้กับบ่เป็นหยังกับบ่ว่าบ่ว่าเขาละเพราะว่าพอมันว่าบ่ได้จับให้แต่นะครับตามสูตรก็คือเขา
ครับ
เน้นคู่ใดแล้วพ่อ
บ่บ่ได้เน้นนี่บ่ได้เน้น
ทั้งหกคู่นี่นั่นบ่
แม่นแต่ว่ากับวิธีก็มักตัวใดก็
อืม อ่ะครับ
ลงไปเบิ่งเอา
มีตัวเด่นบ่หกกับเจ็ดเด่นซ้ำกัน
เล่นซ้ำกัน
ที่จริงของพ่อแต้มจะมีแปดอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อนะพอเนาะ
ครับมีแปดตัวหนึ่งเออสุดเต็มมัน
ชุดเต็มจะมีหกหกเจ็ดแปดถ้าผู้ใดมักลักแปดกับแปดสามแปดสี่แปดห้าเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
พอเพิ่นคัดออกมาให้เหลือแค่หกคู่เท่านั้นแคปหน้าจอพี่น้อง เด่นชุด
จริงๆมันมีแปดตัวหนึ่งล่ะมัน
อืม นี่ครับท่านผู้ชมชุดเก่านะครับหลักร้อยห้ากับหกพอเพิ่นจับให้แค่ห้าเก้าศูนย์กับหกเก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์ถ้าจับใส่เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับสามตัวนะครับนี่ชุดเก่า นะครับนี่ชุดใหม่พอเพิ่นให้มาแล้วนะครับสำหรับชุดบนอย่างเดียวพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด่นทั้งหกคู่พ่อเพิ่นมา อืม ถ้าชอบ พ่อเพิ่นว่าได้เลขเขาเจ้างวดที่แล้วเขาเจ้าถูกหลายเขาเจ้า ได้หกสี่มาตรงกัน
หอย เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่เพื่อเพิ่นมักแปด
ครับพ่อ อ่าผู้ใดมักแปดนี่เห็นไหมครับสูตรพ่อเพิ่นจะมี
อันนี้หลักสิบ
ครับ มีหกเจ็ดแปดแต่ว่าพ่อเพิ่นตัดออกมามันชนกันแค่หกกับเจ็ด
อืม
อ่าผู้ใดมักแปดก็จับใส่แปดสามแปดสี่แปดห้างามเหมือนกันนี่พ่อ
อืม
แปดสามแปดสี่แปดห้าก็งามเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักแปด นี่ครับ เห็นไหมครับแปดจับแปดใส่ ครับสำหรับชุดบน อืม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม บนอย่างเดียวพอแต้มหลักร้อยสามกับสี่เด้อครับจับใส่สามเจ็ดสาม สามเจ็ดสี่ นะครับสามเจ็ดห้าผู้ใดมักสี่กับสี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า หกสามถ้าว่าออกแล้วตัดไปนะพอเนาะ
แม่น
อ่าเหลือแค่นี้ พอมักคู่ใดแล้วเนี่ย
บ่คันเราเบิ่งตามนี้แล้ว เนาะ
ครับ
มันก็พลาดอยู่ดอกงวดหนึ่ง
อืม
เจ็ดเก้าหนึ่ง มันก็มาหาหนึ่งแม่นบ่
ครับ
คันคันสิเน้นมันก็ติดสามกับติดห้าแค่นั้น
ติดสามกับติดห้า
แม่น
ก็คือเจ็ดสาม เจ็ดห้าหกห้า
แม่นติดห้า
หกสามนี่ออกไปแล้วคือตัดไป
แม่น
ติดสามกับติดห้าพอกันมา
เออ
เจ็ดสามเจ็ดห้าหกห้า
ก็เป็นตัวเน้นได้เห็นบ่
อืมเอา ท่านผู้ชมพอกันมาให้ติดขึ้นเน้น
อืม อืม
นี่ครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า หกห้าติดสามกับติดห้า ดาวหกสามออกไปแล้วก็ตัดไปเนาะพอเนาะ
อืม
คู่ใดคู่นี้ว่าพองาม
เอาบ่ดีเด้
อืม
ตรงงวดที่มามามันเก้าศูนย์หนึ่งมันชนกันเนาะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้มันก็อันนี้สองสามสี่
ครับ
สี่กับห้า ห้านี่ละไปโอ้จะห้านี่ละ
ครับ
เอ้ามันตัวนี้ออกสี่
อืม
เอา
มักเจ็ดห้าเด้อค่ะ
พออ่านมาเจ็ดหาหกหาได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอาขอบคุณพ่อแต้มพี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
ครับพ่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ